เตี๋ยวมาแล้วจ้า ก๋วยเตี๋ยวจ้า พี่จ้าเตี๋ยวมา ไก่มะระหมูน้ำตกค่ะพี่ เดี๋ยวกินเลยเปล่า มาเลยจ้า มีทุกอย่างจ้าหมูน้ำตกไก่มะระค่ะ ไก่มะระชามละ30 บาทนะคะ หมูน้ำตกก็30 บาท เราบริการถึงที่เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดเชิญค่ะ วันพฤหัสขายที่ตลาดอ่างทองนะคะ วันจันทร์หยุด วันอังคารไปตลาดนัดพิเศษ วันพุธตลาดนัดโพธิ์ทอง วันพฤหัสก็มานี่ มา อ่างทองค่ะ วันศุกร์หยุด วันอาทิตย์ถึงไปตลาดนัดพิเศษอีกทีหนึ่งที่แยกไฟแดงนะคะ เดี๋ยวนี้ป้าน้องน่ารัก ไก่มะระแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะ เหมือนเดิมมาเลยค่ะ เส้นอะไรนะคะเส้นเล็กเหมือนเดิมเส้นเล็กพิเศษหมูน้ำตกค่ะ สามีไปไหนเล็กหมูน้ำตก ค่ะ ของใคร ค่ะเส้นเล็กหมูน้ำตกพิเศษ งานเหมาเราก็ไปค่ะ อร่อยค่ะ รับประกันความอร่อย เตี๋ยวมินิพร้อมบริการแล้วจ้า โอเคค่ะ อันนี้พิเศษนะคะ เกาเหลาสองชุด ชุดเย็นตาโฟต้มยำคือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ไม่ให้ลูกค้าเบื่อ เกาเหลาแยก นะคะเราก็ทำให้ลูกค้าจะกินเย็นก็ได้ รับประกันความอร่อย ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้า หมูน้ำตกไก่มะระจ้าพี่ หมูน้ำตกไก่มะระ พี่จ๋ากินอะไรไหม ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็มีจ้า หมูน้ำตกใส่ชามเลย เก็บที่ตัวนี้หน่อยนะ ขายจนหม้อพังแล้วค่ะ คนนี้เขาเป็นคนลวกๆ คนลวกๆ คนนี้ อุ๊ย พี่อะไรคะ พี่ไก่มะระคะ โอเคค่ะ พี่ค่ะพี่ มันน้อย มันก็ไม่ได้บังคับอะไร หมูน้ำตก เส้นหมี่ขาว พี่อ้อยค่ะ เสร็จ อันนี้สองถุง ใส่ อ๋อ น้ำ